มีปมในใจอะไรกันไหม
ไม่มี
แล้วพี่หยามีไหม
มีมี
นั่น
อ่าเห็นไหม
เห็นไหม เห็นไหม่
ใช
มีเรื่องอะไรอ่ะเราไม่รู้จักกัน
เห็นไหม
อุ๊ย
อุ้ยหนูยิ่งโอ้โหแบบแกพูดทำลายจิตใจคนมาก
แต่เราเคยแสดงละครด้วยกันไหม
เมื่อสองเดือนที่แล้ว
อ้าว
อ๋อ
เพิ่งเป็นกล้องกันไป
โถ่
ขึ้นจากกัน
ในกองคือไปทำอะไรเหรอ
ในการ คือเขายังคิดว่าเป็นเรื่องปัจจุบันอยู่นะ
อ๋อเหรอ
เออแต่จริงๆแล้วนั่นคือถอยไปประมาณยี่สิบห้าปีที่แล้ว
โอ้โห
ไปทำอะไรเขาไว้อ่ะ
อ่าคือด้วยคำว่าตอนตอนนั้นคือหยายังไม่ได้เข้าวงการเลยยังเป็น casting บริษัทโฆษณาแล้วก็
เออ
ไปถ่ายที่เชียงใหม่
อืม
อ๋อ
เขาก็เลยแบบงั้นไปดูแลนักแสดงเหมือนที่ปกติเคยดูแลในฐานะ casting ในเรื่องมีพระเอกก็คือพี่พี่แท่งก็คือเรื่องเราต้องไปถ่ายบนดอยก็คือเราเป็นพี่แท่งต้องเป็นม้ง
อ๋อ
ม้ง
ถั่วแดงหลวง
จำได้แล้ว
เรื่องนี้เหรอ
จำได้
นี่ จำได้แล้ว
เสือแดงหลวง
แต่จำเรื่องนี้ไม่ได้
อ่าแต่ปุ๊บก็ก็ด้วยความหน้าที่เราต้องปลุกนักแสดงนะเพราะว่ามันต้องใช้แสงเช้ามากถึงแม้เราจะต้องไปนอนบนบนบน
เออเออเออ
บนรีสอร์ทใกล้ๆที่ถ่ายก็เดินทางก็มี
เออเออเออ
สามสิบสี่สิบ นาทีเหมือนกันเราจะต้องล้อหมุนตีห้าครึ่ง
อืม
ก็คือเพื่อให้ไปถึงที่นู่นน่ะหกโมงแล้วเพื่อจะเอาแสงค่อนข้างเช้าพอไปบอกพี่แท่งพี่แท่งคะเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่าล้อหมุนหกห้าตีห้าครึ่งนะคะ
ห้าตีห้า
คุยคุยคืนนี้
อืม คือคนนี้
อ่าก่อนก่อนพรุ่งนี้อ่า
อ่า ใช่คำตอบที่ได้พี่แท่งก็บอกว่าผมไม่ตื่นเช้าผมไม่ตื่นเช้าค่ะ
โอ้ยทำไมแกเลวขนาดนั้นน่ะ
เดี๋ยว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 
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาความจริงนะ
จริง
น้ำหนักอ่ะ
ผมไม่ตื่นเช้าค่ะ
โอ้โหอันนี้มันนี่กูแกใส่อารมณ์อีก
อืม
นิ่งๆแต่เชื่อ
นิ่งๆอ่ะ
ไม่ใช่เวลา
เหมือนแกเห็นเขาไม่มีตัวตนน่ะ
ใช่ ทำไมไม่ได้เป็นคนแบบนี้อะคะ
เอาจริงแกทำหมีแกมันแย่
ใช
อะ
ฉันบอกค่วามจริงอ่ะก็ทำบอกความจริงจริงๆฉันไม่ได้มีการวีนไม่ได้มีการวีน
ไม่แกทำเป็นหน้าเจียมเจียมแต่จริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นน่ะ
ไม่ได้วีน
ไม่ได้วีนผมบอกผมไม่ตื่นเช้าครับ
คือตอนเนี้ยเขาเหมือนอยู่ในโหมดที่ซอฟลงไปกว่าสมัยนั้นเยอะมากเพราะตอนนั้นก็ต้องนึกว่าศักดิ์สิทธิ์แท่งทองดังมาก
เมื่อก่อนไม่น่าคบ
เดี๋ยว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 
ดัง
เลย
เดี๋ยว
มาก
อ่ะ
อย่าทำอย่างนั้น
ดังมาก
เมื่อก่อนแกดูไม่น่าคบมากๆเลยอ่ะ
ยิ่งบอกดังเท่าไหร่ดูเยอะ ดูแม่งชั่วเท่านั้นเลยนะไม่ได้เลยนะ
โอ้ยแกแบบแกดูชั่วร้ายมากเลยนะเอาจริง
ความ น้ำน้ำเสียงตอนนั้นน่ะก็คือจริงๆก็คือเขาพูดพูดชัดเจนว่าเขาเขาไม่ตื่นเช้า
ไม่ตื่น
แล้วไม่รู้หน้าที่ตัวเองเหรอ
ผมไม่ตื่นเช้าครับ
อ่ะอันนี้คือแบบ
โอ้ย ทุกคนตื่นได้แล้วแกจะมาถามย้อนเขาทำไมถูกไหม
ขอบคุณที่พูดแทนค่ะ
ถูกไหมอ่ะ
ไม่ใช่ วันนั้นอาจจะยังไม่รู้ซีนหรือเปล่าก็แค่ว่าผมไม่ตื่นเช้าครับ
แกก็พูดสิ
ขอผมเป็นเป็นซีนอื่นได้ไหม ขยับคิวคนอื่นก่อนอะไรอย่างนี้
เอาอย่างนี้แกก็เห็นแก่ตัวสิคนอื่นเขาต้องมาตื่นเช้าอ่ะ รู้เขาตัวเองอีกถูกไหมนะ
นี่สิบห้าปีก่อนนี่ก็แบบรักมากศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
อย่าไปรักเลยถ้าเป็นแบบนี้อย่ารัก
นู่นรักพี่ต่อไปจริงๆพี่พยายามบอกว่าผมไม่ตื่นเช้าครับเป็นคนอื่นก่อนได้ไหมหรือเปล่า
ดูทุกเรื่อง
อ่ะแต่
โหดูดิ
ดูทุกเรื่องเลยอ่ะ
แต่ว่าแต่ว่าประประโยคนั้นน่ะจะไม่มีไม่มีเอ่อการอธิบายอะไรเพิ่มก็คือจบที่ว่าผมไม่ตื่นเช้า
อ่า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 
แล้ว
เออ
แล้วอย่าทำไง
พี่ทำไงคะ
ก็คือแบบ
เออ
ก็คือช็อตอะช็อตมากๆแล้วแบบแต่ว่าโดยหน้าที่เราก็ต้องหาวิธีที่จะปลุกเขาให้ได้
ผู้ช่วยภูมิกับ
จนกระทั่งแบบว่าโอเคเช้าเราก็ต้องตื่นแต่เช้ากว่าเขาเพื่อที่จะไปนั่งรอหน้าห้อง
อ๋อแล้วก็แล้วก็แล้วก็คืนนั้นไม่ได้เคลียร์อะไรกันเลย
ไม่ได้เคลียร์ค่ะเพราะว่า
ใครจะกล้าพูดแกพูด
ใครจะกล้า
อ๋อ
ขนาดนั้นน่ะ
พี่
ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
ถูกไหม
เดี๋ยวไม่ต้
เออ
ไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่แกพูดแต่ขนาดนั้นน่ะ
ไม่ได้ขนาดนั้น ไม่ได้ขนาดนั้นโอ้โห
เออเป็นฉันฉันก็ไม่กล้าพูดต่อแล้วเราเป็นเด็กอ่ะ
อ่ะเสร็จปุ๊บก็เลยก็เลยแบบเอาไงดีเอาไงดีก็เลยก็ตอนเช้าก็เลยแบบตี
เออ
ตีห้าคือไปถึงหน้าห้องแล้วแบบจะเคาะดีไหมนะจะเรียกดีไหมแบบหุยแบบก็ตื่นมาเขาจะวีนเราปะวะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ทำตามหน้าที่ก็ทะเลาะกับตัวเองอยู่หน้าประตูแป๊บหนึ่งจะพัก ประตูข้างๆห้องเปิดมาแอะ อาอารุธ อ้าวสวัสดีค่ะแบบอ๋ออามันหนูมาทำอะไรอ๋อมาปลุกพี่แท่งค่ะอ๋องั้นเดี๋ยวอานั่งเป็นเพื่อนแล้วข้างหน้าหน้าห้องมีเก้าอี้อาเป็นไงบ้างคะบอกว่าเนี่ยอาก็นอนนิ่งก็คุยชวนคุยแต่ชวนคุยให้เสียงมันดังขึ้นหน่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาจะได้รู้
นึง
อ๋อ
เออ
เพื่อให้เสียงเนี้ย
เข้าไปข้างใน
เข้าไปในห้องเออ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
สักพักก็ได้ยินอ๋อ อ้าวสวัสดีครับ อ่ะ
เห็นป่ะ
เออ
ตื่น
ตื่น
ตื่นไง
ต้องเสียงดัง
ไม่ไงมันคือ
แต่ต้องตื่นไม่ต้อง
มาก
หน้าที่ไง
และต้องตื่นโดยเสียงอารุธ
เออ
ไม่ใช่
อ๋อแล้วเขาจะเขาหน้าเขาหน้าเขา
คืน คืนนุ่นคืนนั้น
หน้า หน้าหน้าเขาอะ
นุ่น คืนนั้น
หน้าเขาออกมา
คืนนั้นอ่ะพี่กลับไปนอนคิดแล้วเออพี่ควรตื่น
พี่จำได้ด้วยเหรอคะ
ใช่
พี่จำได้แล้วใช่ไหม
ใช่
แบบนี้
พี่บอกเลยถึงจะจำได้ไม่ได้แต่พี่เป็นคนนิสัยอย่างนั้นแน่
เอ อ
แกไม่ควรน่ะ
ๆว่าพูดกับพี่ว่าให้ตื่นพี่อาจจะมีการผมไม่ตื่นเช้าครับแต่กลับมาอาบน้ำนอนก่อนจะนอนก็รู้ว่าเขาคงต้องการให้ตื่นจริงและสุดท้าย
หนู หนูกลับมาแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะหกสิบเปอร์เซ็นต์ใจฟูขึ้นมาหน่อยนะ
ใช่ แล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่เป็นพระเอกของเรื่องพี่คือศักดิ์สิทธิ์แท่ง
โอ้โห
โอ๊ยแม่ไม่
พี่คือศักดิ์สิทธิ์แท่งทองแล้วทุกคนต้องมารอพี่ไม่ถูกพี่เลยตื่น
ตื่นมาทักแล้วไปนอนต่อปะ
เห็นป่ะ
ตื่นมาทักแล้วก็ก็ก็รีบแต่งตัวออกมา
โอ้
อ่า
ย
เห็นป่ะ
จริงเขาไปนอนทบทวนจริงด้วย
อ่า
ใช่
แต่แต่หน้าแต่หน้าที่เขาที่เขาเปิดมาเนี่ยคือเขาเปิดมาคือ
พี่ก็ต้องไปนั่งคิดว่า
เสียงมาดัง
ใครคุยกันหน้าห้องกูวะ
พอแล้วพอแล้ว
เปิดมาอะไรเงี้ย
ไอ้นี่ก็ลายนะเอาอารุธมันเป็นตัวประกัน ไม่รู้นะจำไม่ได้เลยจำไม่เหตุการณ์นี้ไม่ได้เลยแต่เห็นอารุธทุกอย่างก็ต้องไปแล้วล่ะ <laughs> ถือว่าคือ automatic
ร้องไป แล้วสุดท้ายได้เคลียร์ไหมคะ
เออก็เนี่ยเพิ่งจริงๆอ่ะเพิ่งมาจริงๆอ่ะเพิ่งเล่าเรื่องนี้ให้เขาตอนที่เล่นไอ้พลอยน้ำเพชรด้วยกันนี่แหละ
อ๋อ
ก็คือรู้สึกว่าแบบโอ้ยยี่สิบห้าปีอ่ะ
ขอฉันพูดหน่อยเถอะอย่างนี้ใช่ปะ
โอ้ยขอพูดหน่อยเถอะแล้วก็เลยเอารูปรูปที่เอ่อด้วยความว่าพอ เราดูแลนักแสดงแล้วปรากฏมีนักแสดงที่ที่เชียงใหม่ที่เอามาเล่นแล้วเล่นไม่ได้ต้องไปเล่นเอง
อ้าว
ก็ต้องเข้าฉากกับเขาเออเป็นเมียของของชาวบ้านคนหนึ่งแล้วเขาก็มาช่วยว่าเอ๊ะโดนรถไถมาไถเลยนี่ก็บอกว่าจะไถให้เฮาอย่าไถให้เฮาเฮ้อร้องไห้ร้องไห้เขาก็จะมาห้ามอะไรอย่างเงี้ยมาสู้กับนักเลงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็จะมีแคปรูปนั้นไหมแล้วก็เอามาให้เขาดูแบบพี่แท่งจำได้ไหมแต่เขาจำได้นะคะว่าเรื่องอะไร
เนี่ยก็ฟังมาตั้งนานก็นึกว่าได้กันก็เลย
เออ
ที่ไหนได้ก็ไม่มีอะไรเออไม่มี
เออไม่มีอะไรไม่มี
เออไม่มี
อะไร
อะไร
อะไรก็คือ
ถั่วแดง
เคลียร์กันไปแล้ว
แบบเป็นแบบว่าแต่ว่าก็
เออ
เออ
สุดท้ายก็คลี่คลายไปด้วยดีก็ก็ใช้อา
เอ๊ะ มันชื่ออะไรนะ
อารุธนะคะมาปลุกตอนเช้า
อารุธ
แกนิสัยไม่ดีเอาจริง
อุ้ยต้องขอบคุณอารุธมากเลยนะสาธุสาธุอารุธ
เนาะเนี่ยเหรอเวลาดังแล้วอย่าลืมตัว
อารุธ
ศักดิ์สิทธิ์ได้
ดังแล้วลืมตัวไม่ได้นะเอาจริงอย่าลืมตัว
แต่ว่าเล่ามาขนาดนี้แบบรู้สึกรู้สึกชั่วเหมือนกันนะเออ
เออ รู้สึกผิดไหมเออ
เลวอ่ะ